ขอขอบ พระทัย และ ขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มี ไมตรีจิต พร่ำพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอแสดง สนอง พร และไมตรีจิต ดังนั้น ด้วยใจจริง เช่นกัน บ้านเมือง ของเรา เป็น และ รวม เป็น สุข สืบมา ช้านาน เพราะเรา มีความ ปึกแผ่น ในชาติและ ต่างบำเพ็ญ กรณีกิจ ตามหน้าที่ ให้ สอดคล้อง เกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ ความ ร่วมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรจะ ตระหนัก ในข้อนี้ ให้มาก และตั้งใจ ประพฤติ ตัว ปฏิบัติงาน ให้สม ฐานะและ หน้าที่ เพื่อให้ สำเร็จประโยชน์ ส่วนรวม คือความ มั่นคง ปลอดภัย ของชาติบ้านเมือง ไทย ขออำนาจ แห่งคุณ พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึง คุ้มครอง รักษา ท่านทุกคน ให้มี แต่ความ สุข ความเจริญ ตลอดไป